สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero เดเรเซอร์เบนในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวปล่อยเชือกรองเท้าหลุดลงเตะเพราะผูกไม่เป็นก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาท์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์ 19 กับสกรีนชื่อของเมสันเมาท์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เรื่องวันนี้นะครับคุณฟังไม่ผิดแล้วครับนักเตะคนนี้ผูกเชือกรองเท้าไม่เป็นนะครับและคุณจะเห็นว่าเวลาเขาลงเตะมักจะปล่อยเชือกซึ่งมันไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยผูกไม่เป็นมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆแล้วและเขาคนนี้เนี่ยเป็นแข้งดังครับที่ติดทีมชาติสเปนมาชุดใหญ่ด้วยนะฮะไม่ใช่ชุดเล็กนะครับปัจจุบันเนี่ยติดชุดใหญ่ซะด้วยซ้ำ โดยตั้งแต่วัยเด็กมาจนถึงวัยโตเนี่ยเขาไม่เคยผูกเชือกรองเท้าลงเตะเลยถ้าไม่มีใครผูกให้ไม่ว่าจะเตะในเกมลาลีกาสเปนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมทีมชาติเขาก็ทำแบบนี้ตลอดนะครับสงสัยใช่ไหมล่ะว่านักเตะคนนี้คือใครทำไมถึงผูกเชือกรองเท้าไม่เป็นเขาคนนี้ก็คือปาโบลมาติน ปาเอสกาวีราหรือว่าที่คุ้นหูคุ้นตาคือกาบี้นั่นเองครับนักเตะวัย 17 ปีของเจ้าบุทุ่มบาร์เซโลนาครับซึ่งกาบี้เนี่ยเกิดเมื่อ 5 สิงหาคมในปี 2004 นะครับเกิดที่รอสปาราซิออสที่วิลล่าฟรังกาในเมืองของเซบียานั่นเองนะครับผมโดยเขาคนนี้ครับชอบเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆเล่นตั้งแต่เท้าเปล่านะครับและก็พอมาเริ่มใส่รองเท้าต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยผูกให้แล้วก็เวลาไปแข่งเนี่ยต้องให้เพื่อนร่วมทีมหรือสตาฟโค้ชนั้นช่วยผูกให้เขาพยายามฝึกแล้วยังไงก็แล้วครับเขาก็ผูกไม่ได้ครับจนโอ๊ยไม่ไหวแล้วก็เลยเลือกใส่รองเท้าที่มันคับเท้าแหละครับคือจะใส่แบบว่าที่มันเหลือๆไม่ได้คือว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าเท้าเรียวหรือว่าเท้าบานนะแต่คือเขาเนี่ยต้องใส่รองเท้าที่มันคับมากๆให้ใส่ในรองเท้าเพราะว่าเขาผูกเชือกรองเท้าไม่ได้กันที่ว่ารองเท้าจะหลุดไปถ้าหลุดไปเนี่ยโดนใบเหลืองมายุ่งเลยทีเดียวนะครับผมและตั้งแต่วัยเด็กๆมาเลยนะครับที่เขาเนี่ยโลดแล่นอยู่ในทีมเยาวชนมาเยอะแยะมากมายนะครับโดยเขานะครับโดนถามคำถามนี้มาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆมาแล้วครับเขาก็ชินละที่เจอกับคำถามแบบนี้นะครับเมื่อตอนอยู่กับเดียล่าบาลอมปีไปเลออเบติสก็โดนถามเพื่อนหัวเราะเยาะเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติไปเพราะว่าเขาไม่เคยผูกเชือกเลยถ้าสมมติว่าเชือกหลุดไปปุ๊บเขาก็จะปล่อยแล้วก็เตะกันไปตามนั้นแหละครับผมใครถามก็บอกผูกไม่เป็นไม่ผูกมันแบบนี้นะครับและเขานะครับก็ย้ายมาสู่บาร์เซโลนาครับก็อยู่ในศูนย์ฝึกลามาเซียฝึกนู่นฝึกนี่ฝึกนั่นไปภายใต้สโลแกนครับเจ้าหนูไม่ผูกเชือกรองเท้าเตะนะครับผมโดยปีนี้ครับเป็นปีที่เจ้าหนูกาบี้เนี่ยขึ้นมาแจ้งเกิดที่จากลามาเซียศูนย์ฝึกเยาวชนขึ้นมาสู่ทีม U23 บาซ่าเบ และฤดูกาลนี้ครับได้รับโอกาสจากโรนัลด์ คูมันครับกุนซือชาวดัชคนเก่าที่ได้คุมทัพนะครับให้โอกาสเขาเนี่ยขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่และกาบี้คนนี้ครับได้ลงสนามบ่อยมากๆได้รับโอกาสการลงสนามเยอะจริงๆครับลงไปแล้ว21 เกมครับในฤดูกาลนี้ในทุกรายการนะครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยกาบี้ลงทุกเกม6เกมครับอาจจะแบบว่าไม่โดดเด่นอะไรมากมายแต่เขาเล่นทั้ง6เกมก็ถือว่าสุดยอดสำหรับนักเตะอายุ17 ปีแบบนี้นะครับผมแต่ทุกเกมที่เขาลงเนี่ยมักจะเจอกับคำถามครับคือทำไมไม่ผูกเชือก <laughs> มันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับจนทางด้านของมาร์คมาบ้าครับผู้สื่อข่าวชาวกาตาลันเนี่ยได้ออกมาไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมกาบี้ถึงไม่ชอบผูกเชือกนั่นเองครับซึ่งมีคนคิดไปต่างๆนานาว่าเอาเคล็ดหรือเปล่าเอาโชคหรือเปล่าว่าเป็นสไตล์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกาบี้ชินกับการลงเล่นในแบบที่เชือกรองเท้าสตั๊ดหลุดมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆนะครับเพราะว่าเขาผูกมันไม่เป็นเขาเลยไม่รู้ว่าจะผูกมันกลับไปยังไงถ้าเกิดหลุดระหว่างเกมก็เลยต้องอาศัยเพื่อนร่วมทีมหรือทีมสตาฟเนี่ยคอยช่วยอยู่เสมออาจจะเห็นนะครับบางเกมเนี่ยกาบี้ไปยืนข้างสนามจริงๆไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรนะครับให้สตาฟให้เพื่อนช่วยผูกเชือกรองเท้าให้ครับดีนะไม่ไปใช้ชาบีครับผูกเชือกให้ผมหน่อยครับอันนี้นี่หาแตกเลยนะฮะถ้ากล้องจับไปอะไรแบบนี้นะครับ ไอ้ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ตีความกันมาเยอะแยะมากมายว่าเฮ้ยแบบว่าถือเคล็ดหรือเปล่าแบบว่าได้ลงเป็นตัวจริงแล้วจะบนอย่างนี้อะไรหรือเปล่าเขาเป็นสายมูหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เลยครับผูกไม่เป็นจบนะฮะแหมถ้าเผลอไปเหยียบเชือกสะดุดล้มไปเนี่ยระหว่างเชือกหลุดนี่แย่เลยนะจริงๆเลือกรองเท้ารุ่นที่มันไม่มีเชือกก็ได้นะกาบี้นะจะได้ไม่ต้องผูกเชือกแก้ปัญหาไปเลยนะครับผมคิดเห็นยังไงกับกาบี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับถือว่าเป็นเรื่องแปลกที่นักเตะคนหนึ่งผูกเชือกไม่เป็นคุณผูกเชือกเป็นตอนอายุเท่าไหร่หรือว่าชั้นไหนคุณก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมนี่กับเรื่องราวของปล่อยเชือกรองเท้าหลุดลงเตะเพราะผูกไม่เป็นเรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยเดซเบลนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ